สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 23 เดือนมิถุนายนสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Market กับ PROMOTION ใหม่ใครสนใจตอนนี้เขามีการแข่งขันด้วยนะ เข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย Forex4You นะครับผมเพียงแค่ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์ของนักลงทุนนะจะได้รับทันทีเลย 50 เหรียญเข้ามาสมัครกับเรานะครับ ATMX ครับผมตอนนี้มี PROMOTION ใหม่เครดิตโบนัส 50 เหรียญเพียงแค่ฝากเงินขั้นต่ำ 300 US ดอลลาร์เท่านั้นครับ XM ฝากเงินวันนี้รับโบนัสทันทีสูงสุด 100%นักลงทุนครับใครสนใจต้องรีบนะ เพราะว่า PROMOTION ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับสรุปข่าวเช้ากับกระผมคูเปานะครับเราพานักลงทุนมาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street กันก่อนเลยครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบไป 0.15% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 0.13% แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดลบ 0.15% ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพุธหลังจากที่นายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐกล่าวยืนยันต่อสภาคองเกรสว่าเฟดมีความมุ่งมั่นที่จะสกัดเงินเฟ้อให้ชะลอตัวลง อย่างไรก็ดี เขากล่าวว่าการที่เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอย นอกจากนี้การร่วงลงอย่างหนักของหุ้นกลุ่มพลังงานยังเป็นปัจจัยฉุดตลาดด้วยเช่นเดียวกันนายพาเวลแถลงนโยบายการเงินและภาวะเศรษฐกิจสหรัฐรอบครึ่งปีต่อคณะกรรมาธิการธนาคารประจำวุฒิสภาเมื่อวานนี้ว่าเฟดมีความมุ่งมั่นที่จะสกัดกั้นเงินเฟ้อให้ชะลอตัวลงหลังเฟดกำลังดำเนินอย่างรวดเร็วไปสู่เป้าหมายดังกล่าวโดยเฟดมีทั้งเครื่องมือที่จำเป็นและมีความตั้งใจที่จะฟื้นฟูเสถียรภาพด้านราคาสำหรับครัวเรือนและก็ภาคธุรกิจของชาวอเมริกันเมื่อคณะกรรมการนะครับผมตั้งคำถามว่าการที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากเกินไปและก็รวดเร็วเกินไปนั้นจะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือไม่ซึ่งนายพาเวลตอบว่ามีความเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจสหรัฐอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยแม้ว่านั่นจะไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เฟดต้องการก็ตามทั้งนี้นะครับหลังจากเสร็จสิ้นการแถลงต่อคณะกรรมาธิการธนาคารประจำวุฒิสภาเมื่อคืนนี้แล้วนายพาเวลยังมีกำหนดแถลงต่อคณะกรรมการบริการการเงินประจำสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ด้วยก็คือคืนนี้นั่นแหละครับนักทุนต่อมาครับทุกท่านเราไปดูข่าวสารเกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันดิบกันโดยภาพรวมก็ร่วงไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับโดยในส่วนของตัวสัญญาน้ำมันดิบนะฮะ West Texas WTI ตลาดนิวยอร์กร่วงไปประมาณ 3.3 เหรียญครับเดี๋ยวผมขอดูกราฟนิดหนึ่งนะร่วงไป 3.3 เหรียญครับ แต่ระดับต่ำสุดในรอบ 6 สัปดาห์เลยเนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการที่ธนาคารกลางสหรัฐเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยและก็ฉุดดีมานด์น้ำมันให้ชะลอตัวลงครับ ก็เป็นข่าวของคุณ เจอโรม พาวเวลประธานเฟดนะครับหลักๆแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับนักทุนก็คือข่าวของประธานาธิบดีโจไบเดนจะเสนอให้สภาคองเกรสอนุมัติการระงับการจัดเก็บภาษีน้ำมันเบนซินเป็นเวลา 3 เดือน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยภาษีดังกล่าวอยู่ที่ระดับ 18.4 เซนต์ โดยมีเป้าหมายที่จะลดราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นในขณะนี้ ตัวนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่สร้างปัจจัยลบให้กับราคาน้ำมันดิบนะครับ แต่ผมไปดูนักวิเคราะห์เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ส่งผลกระทบอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่ก็เป็นประเด็นหนึ่งเลยล่ะที่ทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวร่วงลง ปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำครับสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบไปเช่นเดียวกันในวันพุธที่ผ่านมาประมาณ 40 เซนต์หลังจากที่นายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐกล่าวยืนยันต่อสภาคองเกรสว่าเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อให้ชะลอตัวลงครับ นี่คือสถานการณ์ทั้งหมดครับที่เราได้นำมาฝากกันในช่วงเช้าวันนี้ สวัสดีครับ